สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตุ๊กตาบ้าบีนะจ๊ะ วันนี้จะมาหมักเนื้อเค็มนะคะ เนื้อแดดเดียว เอาไว้ทานกัน ตอนนี้มาช่วยกันแล่เนื้อก่อนนะคะ คุณผู้ชม ซื้อเศษเนื้อมาค่ะ เอามาหั่นเป็นชิ้นๆอย่างนี้นะคะ ไม่ใหญ่ไม่เล็กมาก แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไปหมัก ไม่รู้ว่ามันจะเหนียวหรือเปล่าเนี่ย น่าจะเหนียวนะคะ มันจะมีพังผืดด้วย มีมันด้วย อืม ก็เป็นการถนอมอาหารเอาไว้ทานได้นะจ๊ะ ปกติชอบซื้อทานนะคะ มันอร่อยดีก็เลย เอ๊ะ เราลองมาหัดทำดูเนาะว่า เราจะทำแบบเขาได้ไหม อืม ก็เอาชิ้นเล็กหน่อยนะคะ ไม่ได้ใหญ่มาก ตากแค่แดดเดียว ช่วงนี้แดดร้อนมาก ตากแป๊บเดียวก็น่าจะใช้ได้แล้วล่ะ เหนียวค่ะคุณผู้ชม เอาไปทอดนี่สงสัยจะต้องทอดให้แบบ กรอบมากๆเลยอะนะ ไม่งั้นนะติดฟันแน่ๆเลย อืม หั่นเนื้อไปด้วยกันก่อนนะจ๊ะ ชิ้นเล็กหน่อยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตหั่นเนื้อก่อนนะ หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชม นี่จะได้เป็นเนื้อแบบนี้นะจ๊ะ เป็นเส้นๆเลย เดี๋ยวเรามาปรุงเครื่องกันนะคะ อันดับแรกก็จะเป็นผงชูรสนะคะ กระชับรสชาติค่ะ ต่อไปก็จะเป็นเกลือนะ กะประมาณเอานะคะ เพราะว่าอันนี้ก็เพิ่งทำครั้งแรกก็ยังไม่รู้ว่ามันจะเข้าเค็มเกินไปหรืออะไรเกินไปนี่เราใส่เกลือประมาณแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็จะมีซีอิ๊วขาวหน่อยนึงนะคะ
ไปโรงเรียน ค่าโรงเรียน ค่ารถ
เอาแค่พอเค็มแปร่มๆนะ ไม่เค็มมาก ขยำไปเลย เดี๋ยวเราจะลองชิมทั้ง น้ำไอ้นี่ดูนะคะว่ามัน
มี
เค็มมันอ่อนเค็มไหม อืม ให้เกลือมันเข้ากันไปนะ
ใช่ค่ะเราทำมาหากินค่ะมาตรวจสอบดูได้
แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไปตากนะคะคุณผู้ชม
แล้วไปพูดว่าพวกเราเป็นมิจฉาชีพทำเป็นขบวนการมันไม่ถูกต้อง
นะ
เราฟ้องได้ไหมคะ
อืม
เราทำมาหากินเลยเนี่ยทุกวันเนี้ยเอาคนมา
น้ำหายเกลือหายไปหมดแล้วค่ะ ไม่แน่ใจ ไม่มีเลย เอ๊ะ มันจะเค็มไหมเนาะ
เพราะเรากลัวมันถูกโยง ไม่มีลูกค้าเข้าร้าน
อืม เป็นห่วงไอ้ตอนที่รสชาตินี่แหละค่ะคุณผู้ชม
ไม่เราถอนคำพูดว่าพวกเราเป็นมิจฉาชีพด้วยค่ะ
เดี๋ยวเราเพิ่ม
แล้วเราทำมาหา
ซีอิ๊วขาวอีกหน่อยนึงดีกว่า เดี๋ยวมันจะไม่เค็มเนาะ
ค่ะแต่เขาไปออกสื่อว่ามิจฉาชีพ
จะได้กลิ่นหอมด้วย
เนี่ย เป็นมิจฉาชีพทำเป็นกระบวนการมันไม่ถูกต้องนะคะ
เอาละ สักประมาณเนี้ยนะคะ ไม่เป็นไร ผิดถูก รอบหน้าเราก็ค่อย ปรับปรุงแก้ไขใหม่ ถ้ามันเค็มเกินไปเนาะ หรือมันอ่อนเกินไป แต่เดี๋ยวจะลองแตะๆชิมนิดนึงนะคะ คุณผู้ชม
ตอนนี้เราไม่รู้หรอกพวกเขาก็ไปกับ ไปกับยุทธอ่ะ เขาพอ
คนๆไปก่อน
พวกเราก็ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องตั้งแต่แรก
เอาล่ะ เดี๋ยวลองชิมหน่อย
เขามาบอก
อืม
กระบวนการ
ไม่ค่อยเค็มค่ะ เกลืออีกนิดนึง
ไม่มีค่ะตรวจสอบได้เลยค่ะ เราทำมาหากิน ค่ะ เราส่งสลิป
ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเรานำไปตากกันเลยนะจ๊ะ นี่ได้แล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เป็นเศษเนื้อค่ะคุณผู้ชม เป็นเศษเนื้อนะ เราเรามาลองทำดู ซื้อเนื้อมาสองร้อยสิบห้าบาทนะจ๊ะ เนี่ยเนื้อแค่เนี้ย สองร้อยสิบห้าบาท ไป เดี๋ยวเราไปตากกันเลยนะจ๊ะ ตากพาดอย่างนี้เลยนะ ชิ้นเล็กชิ้นน้อยเลยนะคะคุณผู้ชม ยาวมาก เยอะนะคะเนี่ยคุณผู้ชม เรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะเอาไปตากแดดนะ สักหนึ่งแดด แออัดนิดนึงมันจำนวนเยอะนะคะ ไปค่ะไปตากแดดกัน ตากแดดไว้ก่อนนะคะคุณผู้ชม น่าทานไหมก็คลิปนี้ขอให้คุณผู้ชมช่วยเป็นกำลังใจให้ช่องตุ๊กตาบ้าบีด้วยนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยจ้า รอดูนะคะว่าคลิปหน้าจะมาทำอะไรอีก สวัสดีค่ะ